ไอ้เหี้ย
ฮะอะไร
โอเคเอาไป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 
ไม่ดูกันครับ ใครเป็นไร อ่ะปิดไหม
ไปกู
เหี้ย
ฆาตกรจะมีคนแฝงตัวอยู่ในนี้ โอ้โห อือหือ โอเค นะยังไม่รู้ตัวกัน อีกคนคือใคร นี่หลบตรงนี้ก็ได้มาเห็นหน่อย <laughs> ไม่ทำอะไรกัน เอ้ยหนึ่งสองสามเอ้ยแสดงว่าหนึ่งในนี้มีหนึ่งคน อยู่ที่ใคร ขึ้นไปดี ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้โห ไม่มีใครขึ้นไปเลย โอ้โห โอ้โห เนียนชิบหายเลย แม่งฆ่าเอง report เองไอ้เหี้ย
ใคร
อ้าวใคร
เมื่อกี้กูที่ประจรอยู่เว้ยอยู่ดีๆบาวก็
ฮะ
ไอ้ยินเมื่อกี้เมื่อกี้กูเข้าไปในห้องนั้นนะยินกูกูเห็นกูใช่
ตายไป
เออใช่ใช่กูกูเห็นไอ้บิว
ไหม กูเข้าไปห้องนั้น
ไอ้เหี้ย
กูเข้าไปนั้นแล้วไอ้ยินอยู่ข้างกู
เชื่อไอ้บิว
เนียนชิบหายเลย
เว้ยถ้ากูเห็นไอ้ยินอยู่เมื่อกี้กูเข้าไปห้องนั้นด้วยกูเข้าไปห้องริมสุดฝั่งนู้นอ่ะ
ฆ่าเอง report เองฆ่าเองชงเองอ่ะไอ้เหี้ย
อันแน่
ริมมุมฝั่งนู้นไอ้ตรงไอ้ตรงเครื่องเครื่องจรวดอ่ะอ่าแล้วกูตาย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 ไหน
เฮ้ยสัญชาตญาณกูนะรอบนี้
ตายตรงไหนวะ
กูกูว่า
ฮะ
กูว่าก็กินอ่ะ
ปักปั๊มกูแน่เลยกู
สัญชาตญาณ
กูว่ากินกูว่ากิน
ว่า
ก็กินอ่ะก็กินอ่ะ
อ้าวอ๋อ
กรีน
สัญชาตญาณกูบอกว่ากินอ่ะ
นึกว่าจะ นึกว่าจะปักปั๊มกูอีกไอ้สัส
ไม่กินด้วยเว้ยเนี่ย
เมื่อกี้กูดูกล้องวงจรปิดอยู่
ทำไมกู
เขียนแรกกู
อยู่ดีๆกรีนกรีน
อ่าดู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 ใครดูเห็นไหมเห็นไหมพอเห็นพอเห็นออร่าไหม
แต่ราคาแล้วกูว่าอืม
ไม่ไม่มันดูไม่ได้มันดูได้แค่เลือดอยู่ดีๆกรีนกับเปาเอ้ยไอ้กรีนกับพีทก็ตายเว้ยไอ้กรีน
ไม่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 
อ่ะ
ไอ้ ไม่ใช่กรีนไอ้บูอ่ะไอ้ซับอ่ะไอ้ซับตายก่อนแล้วก็ค่อยพีทตายหลังนี่กูรู้แค่นี้เพราะว่ามันดูได้แค่เลือด
อ่ะไอโดมไอโดมไอโดมดูเลือดอ่ะอ่ะสองคนนั้นอ่ะกินอ่ะกินกินกินอยู่ใช่ไหม
กินกูว่ากินเชื่อไอ้บิว
กินอ่ะกูว่ากินอ่ะโหวตกินไหม
เชื่อบิวแน่นอน
โอ้โหไอ้เหี้ยเซตกันแรงชิบหายเลยแต่ไอ้เบสแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยเนียนสัสๆเลยไอ้เหี้ยเนี่ยฆ่าเอง report เอง
กูว่ากินอ่ะเพราะว่าถ้าไอโดมถ้าไอโดมคุยกันได้เพราะแล้วไอ้กูอยู่ไอ้ กับไอ้ ยีนอยู่กูว่ากิน
อ่ะ
เพราะถ้าเพราะไม่เพราะว่ากูกินเพราะไอโดมเห็นเหรอไอโดมเห็นโดม
กินแล้วไป
ทำไมตอนนี้วิวมันพูดเยอะจังเลยวะ
เห็นกู อ่าเราดูว่า
ไอ้บิวฉลาดจังวะ
กินนะ
ไม่ไม่แต่บิวอยู่กับกูบิวอยู่กับกู
ใช่กูอยู่กูเข้าไปห้องนั้นน่ะไอห้องนั้นข้างจรวดอ่ะ
ใช่ใช่แล้วใช่เสร็จแล้วก็
แล้วก็ยินแล้วกูเห็นยีนกูเห็นยีนอยู่กูแล้วนั้น
กูอยู่คนเดียว
ว่าไอ้บิวกับไอ้ยีนเชื่อกูป่ะ
อ่าอ่าลองดูอ่าลองดูอ่าลองดูถ้ายีนถ้ายีนไปยีนยีนฆ่ากูแล้วอ่ะ
อ่ะลองดูลองดู
ถ้าได้ยีนฆ่ากูไปแล้ว
ถ้ากรีน ถ้ากรีนไม่ใช่เนี่ยกูว่าใช่แน่ เออ
ใช่แม่แต่เป็นพยาน
อ่า
บอกแล้ว
กูบอก
อีกคนคือ
เห็นไหม
เหลืออีกคน
อีกคนหนึ่งคือใครอ่ะ
เชื่อยัง
นึงก็ไอ้เบสไอ้เบส
เชื่อกูยังเว้ยทีนี้ก็ไปทีนี้ก็ใครเว้ย
ไอ้เดี๋ยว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 
เออ
กูยิงกูยิงกูยิงกูกู
เดี๋ยว
เหลืออีกคน
ว่ากูอีกแล้ว
ยิงแบบกู
นึงไอ้เบสเว้ย
อ่ะกูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วยอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิเอาฆาตกรโชว์ฆาตกรโชว์หน่อยโชว์โชว์ฆ่าหน่อยโชว์ฆ่าสักคนหน่อย โชว์ดิฆาตกรโชว์โชว์ดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อย่าอย่ายิง
เดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่าฆ่าเราแพ้เลยฆ่าเราแพ้
กูไม่อยากเนี่ยพวกมึงกูอยู่ข้างนอก
อืมกูรีบกดกูรีบกด
โหวตไอ้เบสไอ้เหี้ย
ใครใครใครยิงว่าอ่าสัญญาไอเบสว่าใคร
ไอ้ยายากกว่าตอนนี้
ไอเบส ไอเบส
ก็
ยาก
กูว่า
กู
ยาก
มามา
ไอ้โดมไอ้โดม
กูเป็นคนอธิบายได้นะเว้ยว่าไอ้เบาไอ้ว่าไอ้ซับ
มาความกูอีก
อ่า
มันตายก่อนไอ้พีทเพราะว่า
ไอเบสอ่ะไอ้เบสงั้นต้องไอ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 เบสอ่ะ
ตายก่อนเลย ตอนปิดอยู่
ไม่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 ไอโดมมันดูปกป้องไอ้กรีนตอนแรกมันดูปกป้องมันดูปกป้องไอ้กรีนแต่ว่า
เออ
เออ
อ่ากูกูไอ้วิเคราะห์ขายเลย
อ่ะแล้วแต่เลยแล้วแต่พวกมึงเลย
ไอโดมไอโดมมัน
กูไม่
อยากโหวตกูก็โหวตเลย
ดูปกป้อง
ไอ้เหี้ยไอ้กินเหี้ย
แม่งตายคนแรกมานานแล้ว
กู
เนี่ย
ตายคนนึงจะเป็นอะไรไปวะ
กูเอามาเผยรอบที่แล้วก่อน
กู skip อยู่
เอาดี
เนี่ยเนี่ยแล้วแล้วแล้ว
เนี่ย
กู skip skip กู
จู่ๆแล้วจู่ๆมันโยนให้กูบอกว่าไอ้กู
skip ดีกว่า skip ดีกว่า
กูมีหลักฐานกูอธิบายได้เว้ยว่าว่ากูกูดูเลือดอยู่
ไม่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 อย่าอย่าอย่า เออว่ะเออว่ะแต่นั้น
กูว่าไอเบสไหม
สามเอ้ยมีคนออกดิสไป
ต้องไอเบสแล้วแหละ
ไอเบสไอเบส
อ่า
อ่าไอเบสนะ
รอไอเบสนะ
ไอเบสเราไปลองเบสนะถ้าเบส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 ไม่ใช่ก็จบอ่ะพวกเราเทแล้ว
รอไอเบสนะ
ก็แล้วแต่
ก็แค่นั้นแหละ อ่า
สมองมีนี่วะ
น้ำโมใช่ขอให้ใช่ขอให้ใช่กูขอให้ใช่
คิดได้นี่วะ
กูลืมไปว่าไอโดม
มึงฆ่าเองชงเองไอ้เหี้ยฆ่าเอง report เองเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ว่าไอ้ ว่าไม่ว่าสองคนนี่แหละ
ไม่เป็นไร
เออ
เออกูแค้นมึงไงกูเดินตามมึงแล้วกูฆ่ามึงอ่ะ แม่งกูแค้นมึงมานานละ
ไอ้ยิน เราคือนักคิดวิเคราะห์